คลิปนี้ผู้ชมทางบ้านได้เจอผีและส่งมาให้ กับช่องนี้ช่วยทำเป็นหนังสั้นนะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศสิงคโปร์และประเทศของเขาก็มีไรเดอร์เหมือนกับบ้านของเรา โดยเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เธอทำงานเป็นพนักงานเดลิเวอรี่ วันนั้นเธอได้ไปส่งออเดอร์ที่ห้องหนึ่งของคอนโดหรู แต่เมื่อส่องเข้าไปด้านในห้อง หญิงสาวกลับไม่พบกับเจ้าของห้องเลย จึงว่าจะกดกริ่งเรียก แต่ตรงกริ่งหน้าห้องก็ดันเขียนเอาไว้ว่าห้ามกด หญิงสาวไม่รู้ว่าจะทำยังไง จึงพยายามจะสอดส่องเข้าไปดู และเรียกเจ้าของห้องอยู่หลายรอบ
Delivery. Eh. Okay. Hello. Apa ni? Mana ni? Cik.
จนในที่สุดเธอก็ได้พบกับใครคนหนึ่ง ที่สวมชุดดำกำลังนั่งอยู่ข้างใน จึงได้พยายามเรียกใครคนนั้น บอกว่าของที่สั่งมาถึงแล้ว แต่อีกฝ่ายก็เงียบไม่ยอมตอบ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง พนักงานคนนี้เลยกดกริ่งให้คนนั้นได้ยิน แต่หลังจากที่เธอกดกริ่งไป ความหลอนก็เริ่มมาเยือน เมื่อคนที่นั่งอยู่ในห้องนั้นได้ลุกขึ้น แล้วก็พุ่งเข้ามาหาเธออย่างน่าสยองทำให้หญิงสาวกลัวมากจนต้องวิ่งหนีออกไป
Cik, delivery cik. Hello? Tak dengar.
แต่เมื่อหันหน้ากลับไปอีกทาง ก็ต้องสยองยิ่งกว่าเดิม เพราะคนที่นั่งอยู่ในห้องเมื่อสักครู่ ได้ปรากฏตัวออกมาที่ทางเดิน ใบหน้าของใครคนนั้นดูน่ากลัว ปากฉีกแทบจะถึงหู ส่วนตานั้นก็ขาวสนิท สิ่งนั้นพุ่งเข้ามาหาอย่างเร็ว ซึ่งเธอก็ได้แต่กรีดร้อง และพยายามหนีออกมา ผมเชื่อว่าพี่น้องไรเดอร์หลายต่อหลายคนก็คงเจอเรื่องหลอนๆกับเขาบ้างเหมือนกัน ส่งมาให้เราทำเป็นแอนิเมชันได้นะครับ มีอีเมลอยู่ที่ใต้คลิปนี้ เรื่องของการถูกผีหรือปีศาจสิงสู่นั้นไม่ได้มีความเชื่อแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เพราะต่างประเทศเองก็เชื่อในเรื่องราวนี้ไม่แพ้กัน ทิมได้รู้มาว่าบ้านร้างที่เขาจะเข้าไปในวันนี้ เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น แต่แล้ววันหนึ่งหญิงสาวคนนั้นก็มีอาการที่แปลกไป ท่าทางของเธอดูไม่ปกติ จึงเชื่อกันว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะถูกอะไรบางอย่างเข้าสิง ซึ่งทิมก็เชื่อว่ามันคือปีศาจ ทันทีที่เขาได้ย่ำเข้าไปในพื้นที่ ทิมก็หยิบอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจหาวิญญาณออกมา เมื่อสำรวจไปได้สักพัก ตอนนี้ชายหนุ่มก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ที่เป็นแผ่นวงกลมแปลกๆ เหมือนจะมีแท่นบูชาที่ไว้ทำพิธีกรรม ใกล้กันนั้นก็มีตุ๊กตาจำนวนมาก ถูกวางกองเอาไว้ หนุ่มชาวรัสเซียพยายามจะหยิบเครื่องมือสื่อสารออกมา และลองใช้มันแหย่เข้าไปใกล้ๆตุ๊กตาเหล่านั้น แต่มันก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบกลับมา
Здесь ничего не происходило. Все с точностью, как я оставил.
หลังจากนั้นทิมก็ได้ไปนั่งที่โต๊ะเพื่อจะจัดเตรียมอุปกรณ์อีกครั้ง แต่ระหว่างนั้นจู่ๆเครื่องมือของเขาก็ได้ส่งเสียงสัญญาณเหมือนจะเจออะไรบางอย่าง จนกระทั่งเมื่อทิมนั้นได้มองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เขาก็ได้สังเกตเห็นรูปร่างสีดำกำลังยืนอยู่ด้านนอกตัวบ้าน ด้วยความสงสัยชายหนุ่มจึงลุกไปดู จะเห็นว่ารูปร่างสีดำดังกล่าวยังยืนนิ่งอยู่นานก่อนที่จะค่อยๆเดินหายไปอย่างเป็นปริศนา หนุ่มรัสเซียสงสัยว่านั่นน่าจะไม่ใช่คน ซึ่งก็ไม่น่าจะใช่อยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม เขารีบออกไปจากบ้านเพื่อตรวจสอบดู และเมื่อมาถึงจุดดังกล่าว กล้องที่เขาได้ตั้งเอาไว้ด้านใน ก็จับภาพสิ่งผิดปกติเอาไว้ได้ โดยมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวผ่านประตูไปอย่างช้าๆ
Это человек.
เมื่อกลับเข้ามาด้านในตัวบ้าน ทิมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เขาบอกว่าเสียงนั้นน่าจะดังมาจากห้องใต้หลังคา หลังจากนั้นอีกไม่กี่วินาที ก็มีเสียงแปลกๆดังมาจากตู้เสื้อผ้าที่อยู่ด้านหน้าของทิมเช่นกัน จังหวะที่กำลังเดินไปดูต้นเสียง ตอนนี้กล้องก็ได้จับบางสิ่งอีกครั้ง ซึ่งทิมเองก็ไม่ได้สังเกตเห็นตอนนั้น แต่มันก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น จนทำให้ต้องหันขวับไปมอง
Что происходит?
เมื่อเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเข้าบ่อยๆ ทิมจึงได้คิดว่าเขาจะขังปีศาจเอาไว้ในตุ๊กตา ซึ่งก็ต้องทำพิธีกรรมพิเศษ ระหว่างนั้นอุปกรณ์ของเขาก็ได้ส่งเสียงดังขึ้นมาอีกหน ทำให้ทิมระแวงจนต้องกวาดตามองไปทั่ว
Запереть его в одну из таких кукол.
ช่วงหนึ่งก็มีเสียงของใครบางคนพูดดังขึ้นมาเป็นภาษารัสเซีย ประมาณว่าแกต้องตาย ด้วยความกลัวหนุ่มคนนี้จึงนำเกลือมาโรยบริเวณที่เขาอยู่ เพราะเชื่อว่ามันจะกันปีศาจได้
Где он?
ขณะที่กำลังเตรียมตัวเปิดหนังสือ เตรียมจะทำพิธีกรรมอยู่นั้น ก็ได้มีเงาดำบางอย่างลอยเข้ามาจากบานหน้าต่าง ก่อนที่จะจางหายไป ซึ่งทิมเองก็รู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล เขาจึงเปิดฝาขวด แล้วสาดน้ำไปรอบๆพื้นที่ที่เขายืนอยู่ แต่สิ่งนั้นก็ยังคงรบกวนเขาอยู่ตลอด ทั้งเงาดำที่โผล่ออกมาเป็นระยะ รวมไปถึงเสียงพูดคุยแปลกๆ สักพักก็ได้มีบางอย่างลอยเข้าโจมตีทิมทำให้หนังสือของเขาปลิวกระเด็น และจู่ๆหนังสือพิธีกรรมเล่มนั้น ก็ได้มีไฟลุกโชนขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ชายหนุ่มจึงได้เปิดฝาขวด และสาดน้ำไปรอบๆ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นน้ำมนต์หรือไม่ แต่ที่แน่ๆก็คงใช้ดับไฟได้
Зимбо, Лязу.
เมื่อเห็นว่าหนังสือพิธีกรรมใช้งานไม่ได้แล้ว เขาจึงแก้ปัญหาด้วยการเปิดมือถืออ่านบทสวดแทน เพื่อให้พิธีกรรมดำเนินเสร็จสิ้น จากนั้นเขาก็ใช้โซ่มัดไปที่ตุ๊กตา ต่อมาก็ใช้เกลือโรย และน้ำตาเทียนหยดใส่ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ทิมก็นำตุ๊กตาตัวนั้นนำไปวางบนแท่นบูชา พร้อมกับจุดไฟเผาให้สิ้นซาก เป็นอันจบภารกิจของเขาในวันนี้ กลับมาอีกครั้งกับหนุ่มนักล่าท้าผีชาวอเมริกัน เอียนเป็นคนที่ชอบเข้าไปพิสูจน์ในเรื่องเหนือธรรมชาติในสถานที่รกร้าง ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมคฤหาสน์โรงพยาบาล เขาก็ล้วนไปมาหมดแล้วนับไม่ถ้วน แล้ววันนี้เขาก็จะเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ จากการที่จะเข้าไปในพวกตึกร้าง จะกลายเป็นสำรวจสุสานแทน สุสานโลสลอขึ้นชื่อว่าเป็นสุสานที่มีผีสิงมากที่สุดในมินิโซตา ตามประวัตินั้น เอียนได้รู้มาว่ามีศพของพันเอกคนหนึ่งถูกฝังอยู่ที่นี่ แต่ว่าตอนนั้นที่นี่ก็ยังไม่ได้ถูกทำให้เป็นสุสาน ก่อนที่ท้ายที่สุดในปี 1902 สถานที่แห่งนี้ถึงได้เปลี่ยนเป็นสุสานสาธารณะ ต่อมาก็เริ่มมีผู้คนบอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงเห็นร่างเงาอยู่แถวๆนี้ด้วย แต่เรื่องเล่าของวิญญาณที่โด่งดังที่สุด คือเรื่องของวิญญาณที่ชื่อว่าแจ็ค ว่ากันว่ามีคืนหนึ่ง ตำรวจท้องที่ได้รับสายปริศนา แจ้งว่ามีคนติดอยู่ในสุสาน แต่เมื่อตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบ พวกเขากลับไม่พบเห็นใครเลย หลังจากนั้น หลุมศพนี้ก็ได้ถูกปิดล็อกไปอย่างถาวร ซึ่งเอียนก็มาที่นี่ในวันนี้ เพื่อที่จะพิสูจน์ในเรื่องดังกล่าว เขาเริ่มสำรวจไปทั่ว ด้วยความเงียบและความมืดทำให้ที่นี่ดูวังเวง ขณะนั้นเหมือนว่าเอียนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาเองก็ผวาเล็กน้อย
Like, what reason would they have to do that? I don't know. It's pretty weird.
Whoa, what was that? Hello? Okay. I just heard something right ahead of me here.
เอียนเดินตามเสียงนั้นไป ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้น มั่นใจว่าผีที่นี่เริ่มเล่นงาน เขาจึงพูดท้าทายให้แสดงตัวออกมา ซึ่งต่อมาก็มีแสงสีขาวเล็กๆ ที่เขาเรียกกันว่าออปส์ได้ลอยผ่านหน้าของชายหนุ่มไป
Okay, that was over here. Could you show yourself? Oh, whoa. Holy moly.
เมื่อเขาได้เดินสำรวจต่อ คราวนี้ก็ต้องเจอสิ่งที่หลอนยิ่งกว่า เพราะจู่ๆรูปปั้นที่วางอยู่หน้าสุสาน มันก็ได้หมุนตนเองแบบไม่มีใครไปจับมันเลย ทำเอาเอียนถึงกับขนหัวลุก เนื่องจากสิ่งนั้นได้หันมาทางที่เขายืนอยู่ด้วย
<gasps> Whoa. That freaking angel just turned and looked at me. Do you see that? It's looking right at me.
ชายหนุ่มค่อยๆเดินเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ ก่อนที่จะวางเครื่อง EMF ไว้ แล้วตรวจหาวิญญาณแถวนี้ หลังจากนั้นเพียงไม่นาน รูปปั้นอันเดิมมันก็ขยับได้อีกครั้ง จนเอียนนั้นต้องรีบถอยออกมา
I'm actually going to try to use a K2 meter, see if I can get any communication. Is there a spirit here with me right now? <gasps> What? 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 Did you see that?
เขายังคงมุ่งมั่นตามหาสุสานของแจ็คต่อไป จนมาถึงที่จุดนี้ที่ทำให้เขาต้องผวาอีกแล้ว เมื่อจู่ๆต้นไม้ด้านหน้า มันก็เคลื่อนไหวเองอย่างผิดธรรมชาติ
Was that you who moved these bushes? Oh, jeez. Holy. I take that as a yes. Holy crap. God damn, that nearly gave me a heart attack.
ต่อมาเขาก็แปลกใจ เนื่องจากมีสุสานหนึ่งได้เปิดประตูไว้อ้าซ่า ทั้งที่ประตูของสุสานอื่นๆ ก็ถูกปิดเอาไว้อย่างหนาแน่น เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ประตูมันก็ค่อยๆเปิดเองอย่างน่าหวาดกลัว
Whoa. Whoa, whoa, whoa. You see that? The door's open on this one. <gasps> Whoa. Whoa. Did that just move? That door just opened even more.
เอียนคิดว่ามันน่าสนใจดี เขาจึงเข้าไปสำรวจด้านในด้วยความตื่นเต้น ซึ่งข้างในนั้นก็มีบางสิ่งที่คล้ายกับแท่นปักธูปเทียนตั้งอยู่ แต่จู่ๆสิ่งนั้นก็ได้ขยับเองอย่างรุนแรง ทำให้ชายคนนี้กลัวและวิ่งหนีออกมา
I'm getting a really eerie feeling in here, guys.
Oh, what was that? Oh God, get me out of there. Oh.
อีกไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ในที่สุดเอียนก็สามารถหาสุสานของแจ็คเจอ เขาแปลกใจมาก เนื่องจากเหมือนว่าจะมีไฟบางอย่างส่องมา เมื่อเอียนเข้าไปดูใกล้ๆ ไฟนั้นก็ได้ดับลงอย่างน่าสงสัย มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะต่อมาเอียนก็ได้ยินเสียงเคาะ ดังออกมาจากสุสานของแจ็ค เขาจึงเอาเครื่อง EMF ไปวางไว้หน้าประตู และขอให้ผีแสดงพลังออกมา จากนั้นบานประตูก็เริ่มขยับเล็กน้อย ต่อมาก็มีเสียงหัวเราะแปลกๆ ดังออกมาจากบริเวณสุสาน
No way this is happening. No way this is happening. Oh, oh, do you hear that? Oh, dude, that is literally Smiling Jack's door. Give me a sign that you're here with me. Whoa, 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 whoa. Holy shit. Holy shit. What the?
เอียนที่สงสัยว่าเป็นเสียงของใคร เขาจึงเข้าไปดูใกล้ๆ ขณะที่กำลังส่องดู ตอนนั้นก็ได้มีเงาปริศนาโผล่ออกมาทำให้เอียนนั้นได้เห็น เขาตกใจเวอร์ จนต้องรีบถอยออกมาตั้งหลักในทันที เมื่อเจอเข้าแบบนี้ เอียนก็บ่นว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ก่อนที่จะยุติภารกิจวันนี้ไปดื้อๆ น่าจะมีอะไรเบื้องหลังอยู่เหมือนกันนะครับ
Has to be a person in here. It's like glowing. It's glowing. <gasps> There's a fucking shadow in there. I think I'm at my limit. I'm at my limit. The sun is starting to rise as we speak.
สารัตและเพื่อนๆนึกสนุก วางแผนกันว่าจะไปสำรวจที่โรงพยาบาลร้าง ยังไม่ทันจะได้เริ่มสำรวจดี ชายคนนี้ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ตามมาด้วยเสียงหัวเราะของใครบางคนที่ฟังแล้วขนหัวลุกแปลกๆ และด้วยคืนนี้ที่ฝนเทกระหน่ำลงมาทำให้บรรยากาศดูน่ากังวล สารัตเล่าว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เคยเกิดโรคระบาดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้มีคนเสียชีวิตจำนวนมาก ถึงแม้จะมีเรื่องผีผีสางๆ แต่สิ่งที่ทำให้ทีมงานเข้ามาสำรวจที่นี่ ก็เพราะเรื่องเล่าของปีศาจว่ากันว่าในปีหนึ่ง ปีศาจนั้นจะโผล่ตัวออกมาแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้น เมื่อเริ่มเดินไปตามอาคาร ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงคนที่ครวญครางดังมาอยู่ใกล้ๆ พอเดินตามหาดูต้นเสียง กล้องของเขาก็จับภาพเงาดำเอาไว้ได้แต่เหมือนว่าขณะนั้นจะไม่มีใครสังเกตเห็นเลย
ஆமா, ஆனா நம்ம ஊர்ல இப்படி இருக்குன்றது ரொம்ப பயங்கர ஷாக்கா இருந்துச்சு சத்தியமா.
யாரு? ఎవరు? ఎవరైనా ఉన్నారా ఇక్కడ? ఎవరైనా ఉన్నారా ఇక్కడ?
จนกระทั่งเดินไปอีกสักพัก พวกเขาก็สังเกตเห็นเงาดำนั้นในที่สุด ซึ่งขณะนั้นกำลังชะโงกตัวออกมาจากบานประตู ก่อนที่จะหลบหายไปอย่างน่าใจหาย
ப்ரோ, அந்த லாஸ்ட்ல பாருங்க, ஏதோ எட்டி பாக்குது ப்ரோ. யார் அது?
ஆமா ஆமா ஆமா.
หนุ่มๆจึงค่อยๆพากันย่องเข้าไปตรวจสอบ แต่ระหว่างนั้นก็มีเสียงเคาะบางอย่างดังออกมาเป็นระยะ แล้วพวกเขาก็ได้เจอกับรูปร่างสีดำที่กำลังเดินออกไปตามทางเดิน จนเมื่อตามไปดูทั้งหมดก็ได้เห็นสิ่งนั้นชัดเจนมากขึ้น โดยเป็นเหมือนคนสวมชุดขาวกำลังยืนอยู่ไกลๆ หลุดโฟกัสไปได้เพียงครู่เดียว ใครคนนั้นก็หายตัวไปแล้ว
சரி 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 சரி.
จนเมื่อหันไปมองอีกทาง ก็พบว่าได้โผล่ออกมาอีกหน พร้อมกับส่งเสียงร้องโหยหวนทำให้พวกเขากลัวจนต้องหนีออกไปอีกทาง โดยเป็นเหมือนเสียงของผู้หญิง ร้องโหยหวนพร้อมกับเสียงเด็กทารกร้อง
லாஸ்ட் வா. இந்த பக்கம் ஒரு கண்ணு வச்சுக்கோங்க பின்னாடி.
ต่อมาขณะที่กำลังสำรวจไปเรื่อยชายคนนี้ก็สังเกตเห็นชั้นวางของที่มันกำลังขยับเองได้ และหลังจากนั้นเพียงไม่นาน มันก็ล้มลงมาเองอีกเช่นกัน
ஒர்க்கிங்ல இருக்கும்போது எந்த அளவுக்கு ஆக்டிவா வந்திருக்கும். ஏய், பேனிக் ஆகாத, பேனிக் ஆகாத. டேய், டேய். டேய், டேய், ப்ரோ, ப்ரோ, அப்படியே ரெண்டு பேரும்.
เมื่อสำรวจมาครึ่งชั่วโมงได้ เสียงแปลกๆก็ยังดังรบกวนพวกเขาอย่างไม่หยุด แล้วกวนชายหนุ่มก็เจอเข้ากับคนสวมชุดขาวนั้นอีกครั้ง ซึ่งชายคนนี้ก็น่าจะกลัวที่สุด จนต้องนั่งสวดมนต์อยู่ที่ตรงนั้นเลย ขณะนั้นเองคนสวมชุดขาวก็ได้โผล่ออกมาจากห้องแล้ววิ่งหายไป แล้วก็มีเหตุการณ์หลอนๆต่อเนื่องทำเอาหนุ่มๆแทบจะตั้งสติกันไม่ไหว
கண்ணுக்கு தெரிய மாட்டேங்குது எதுவும்.
எங்கேயாச்சும் பண்ணி ஆகணும்ண்ணா.
ஐயா, இந்த பிள்ளைகள் பாவப்பட்ட பிள்ளைகள் ஐயா. எப்படியாவது இருட்டில் இருக்கும் எங்களது காப்பாற்றுங்கள்.
หลังจากนั้นซารัตจึงได้พยายามสื่อสารกับสิ่งนั้น โดยบอกว่าพวกเขาต้องการแค่มาสำรวจ หวังว่าจะไม่โดนทำร้ายใช่ไหม แล้วก็มีเสียงร้องแปลกๆดังกลับมา เหล่าชายหนุ่มพยายามสื่อสารอยู่นาน จนคนสวมชุดขาวนั้น ได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง ก่อนที่จะค่อยๆหายตัวเข้าไปในความมืด ซึ่งแน่นอนว่าเหล่าทีมงานก็ได้วิ่งตามไป แต่ไปแล้วก็ไม่พบเจอกับใครเลย
If you stay here for some time, will you kill us? இது தேவையே இல்லை. You can take this. Panic ஆகாத, panic ஆகாத.
จากนั้นชายคนนี้ก็ลองใช้อุปกรณ์สื่อสารอีกรอบ ระหว่างนั้นก็ได้มีขวดปริศนากลิ้งออกมาจากความมืด ตอนนี้ดูเหมือนหนึ่งในสมาชิกจะสังเกตเห็นบางอย่างจึงได้ตามไปดู ก่อนที่จะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายของเขา เหมือนว่าโดนฉุดกระชากอยู่ เพื่อนๆที่เหลือจึงต้องรีบเข้าไปช่วย
டேய், அங்க பாரு. பொறுமையா ப்ரோ, பொறுமையா ப்ரோ.
จนเมื่อมองไปที่ด้านหลัง พวกเขาก็ได้เจอกับคนสวมชุดขาว ที่กำลังวิ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว ทำเอาทั้งหมดนั้นตกใจ และหนีตายกันอย่างระเนระนาด ตอนนี้แพตตี้ได้อยู่ที่หลังบ้านของเธอร่วมกับเฮเธอร์ ผู้เป็นลูกสาวของเคลที่เป็นเพื่อน แพตตี้เล่าว่าเธอได้นำตุ๊กตาผีสิงมาจากบ้านของโอมา ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นหนูน้อยหมวกแดง ตุ๊กตาคู่สีดำ รวมไปถึงตุ๊กตาตัวนี้ที่ดูน่ากลัวที่สุดสำหรับเธอ โดยสิ่งที่แพตตี้จะทำในวันนี้ คือจะลองติดต่อสื่อสารกับวิญญาณที่อยู่ในนั้น ซึ่งก็ได้วางเครื่อง EMF ไว้ใกล้ๆ เพื่อมันจะส่งสัญญาณอะไรบ้าง หลังจากนั้นก็ใช้อุปกรณ์อีกเครื่องในการพูดคุยกับวิญญาณ และดูเหมือนว่ามันจะได้ผล เนื่องจากมีเสียงดังออกมาให้พวกเขาได้ยิน ถึงแม้ว่าจะฟังแล้วจับใจความไม่ได้
So anyway, I'm going to go ahead and get started. We're going to go ahead and turn the spirit box on. We're going to make communication with these dolls. Heather is going to do the same. And Clay is not going to be filming tonight. He's just sitting in and kind of observing and It's me. The doll.
Holy shit.
Wow. Which one of you is coming through? Tell me which one you are.
จะสังเกตเห็นว่าตลอดเวลาที่แพตตี้กำลังพยายามสื่อสารอยู่นั้น ตุ๊กตาหนูน้อยหมวกแดงที่วางอยู่ขวามือสุด มันก็ค่อยๆขยับตำแหน่งมันเปลี่ยนไป ซึ่งมันชัดเจนมาก ถึงขนาดว่าเฮเธอร์เองต้องทัก
What do you want us to do for you?
The doll on the far right wasn't quite that looking. It's almost like it's the no the in the red dress.
This one here? This one?
Yeah.
I feel, don't you feel like it's kind of turned?
I thought I could see her face and I can't now.
Yeah, it's I don't know, and
Oh, wait a minute.
I
ต่อมาระหว่างที่แพตตี้กำลังอธิบายถึงตุ๊กตาผีสิง จู่ๆหัวของตุ๊กตาตัวนี้ มันก็ได้ขยับเล็กน้อย หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีต่อมา หัวของตุ๊กตาดังกล่าว ก็หันมามองที่แพตตี้อย่างน่าขนลุก ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็เห็นเหมือนกันหมด ซึ่งก็ทำให้ทุกคนหวาดกลัว และอยากจะเอาตุ๊กตาไปคืนในทันที
I mean, we already know that the big one is because we've seen her move in my office. But I'd like her to go to a good home. I mean, if there's somebody out there that's interested. I don't... Did that
Oh my god,
fucking thing just move?
Oh my god.
Oh my God, are you fucking kidding?
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมและทีมงานได้แบ่ง playlist เอาไว้ ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบ ทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอน หรือเรื่องเล่าแนวหักมุม และแอนิเมชันที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้าน รวมไปถึงแอนิเมชันที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอ ก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่ playlist แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ